คุณพี่อะไรอ่ะเขาบอกว่าให้ซื้อลิโพให้สี่ขวด
เขาบอกสู้
ไม่ใช่
อ๋อสู้ๆอ่ะคุณนึกว่าลิโพ
ๆโอ้ไม่ได้ดูที่อะไรเลย
พี่บอยนี่พี่บอย
ขอบคุณท่านผู้ชมนะครับเมื่อกี้นี้ใครกดเบอร์โทรมาหาผมหรือเปล่า บอกมานะ
ใครใครแม่เหรอ
โทรมาแล้ว
ใช่เมื่อกี้จะโทรขึ้นมาเมื่อกี้นี้
โทรมาแล้วไม่พูด
อ๋อแม่บอกว่าบอแหวพ่อแหว
โทรมาแล้วไม่พูดด้วย
หลวงพ่อหรือเปล่า
ไม่ใช่เสียงโรงลิเกเสียงหน้าโรงลิเกเนี่ยจับผิดได้เลย
เหรอโทรมาเบอร์อะไร
ใช่ เอ่อจะอะไรนะ
อะไรจะแป๊บนึง
คังควย
เออ
เนี่ยอันนี้ภาษาอะไรคุณ
ภาษาจีน
อ๋อตอนนั้นคำขวยนี่อะไร
ศูนย์หกศูนย์หก
อ่าศูนย์หก
อ๋อ
แต่นี่ก็มีเปลี่ยนศูนย์แปดหกแล้ว
อ่า
อะไรอ่ะ
คันข้างควย
เฮ้ยไม่ไม่คันหัวซะแล้วคันข้างซะแล้ว
เบอร์เนี่ย
เอ้ยไปฉีก
ศูนย์หกห้าเจ็ดศูนย์หนึ่งแปดเก้าศูนย์เจ็ด
เบอร์อะไรนะเบอร์อะไรนะเบอร์อะไรนะ
เบอร์ใคร แต่แต่
ศูนย์หกห้าเจ็ดศูนย์
ฮะ โอ้
หนึ่งแปดศูนย์เจ็ด
เจ็ด
เดี๋ยวดูที่โทรศัพท์ใครดัง อ๋อกดผิดนั่นไง
นั่นไง
แหม แหมคิดถึงนะสิ แหม
คิดถึงนะเต้คิดถึงนะเต้
อ๋อจะดูว่าใช้เบอร์รักแท้จริงหรือ
อ่
อ้าว
เปล่า
า
เขาอาจจะหลอกไงเขียนป้ายหลอกไม่หลอกแม่
อ่า ใช่
แม่ลงท้ายด้วยนะอะไรแปดแปดนะ
มี
แปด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 อ๋อแปดแปด
หนึ่งแปดแปดแปด เอางี้ ผมร้องเพลงเพลงเร็ว อยากฟังเพลงเร็วไหมเพลงเร็วนะ อะ
คนของใจ
คนของใจไม่มีสาวครับอะไรนะครับ
ปีจนป่น
ปี้จนป่นปี้จนป่นร้องไงวะ
เออก็ดีนี่
หัวใจเนื้อใจของฉันให้
ใจ อ่ะ
โอเค
เธอไปจนหมด
เอา เอารักข้ามข้ามคลองมาปี้จนป่น อ่ะอ่ะไม่เอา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 
เอาเอาเอาไปเอาไปปิ้งข้างคลองดีกว่า
เฮ้ย
จังหวะดีเชียว
สองเพลงเอาคลองข้างปี้
เฮ้ยเอาปี้ข้างนะ
เอาปีข้างควย
เฮ้ยจะปี้ก็ปี้ดิเฮีย
เมลอน
เอางี้
โหเมลอน
เอาแม่อยากฟังเมลอนใช่ไหมผมร้องได้แม่เต้นได้ปะ
โอ้
อ่ะอ่ะ
ล่ะ
นี่
เอาเอาจริงป่ะ
เพลงอะไรนะเมลอน
โอ้โห
โอ้โหสภาพอย่างเมเครื่อง
รถรถมอเตอร์ไซค์
ต้องไต
อ่ะปี้จนปน เมลอนแล้วเพลงอะไรนะครับ สวยขยี้ใจอ่ะจัดให้มาสามเพลง
เชื่อ
สวัสดีครับน้องๆ
สวัสดีครับ
น้องโอ้โหที่นั่งอยู่น้องแม่หมดเลย
เรื่องสนุกกันช่วงสุดท้ายครับ
สบายกันหรือเปล่า
สวัสดีครับ
ชั้นสองว่าไงจ้าชั้นสอง
ยอมไหม
วิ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 เฮ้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 
ไหนอะไรเต้นอะไรวะ
ฟังแล้วจากพี่ทีมงาน น้องเอรักแท้
เดี๋ยวเธอเข้ามาก็ทำให้ฉันหัวใจละลาย
เดินเข้ามาก็ทำให้ฉันหัวใจละลายละละลายละลายอยากจะกลืนกินเธอทั้งตัวและไม่ได้มากับใครใช่ไหมหรือว่ายังไงเธอชอบอะไร เธอบอกกับฉันฉันหาให้เธอทำไมได้ด้วยเหมือนใครมันไม่ได้มีเหมือนใครหรอกมันไม่ได้อยู่กับไม่ได้มองกันไม่ได้
เธอรักจริงไม่มีวัน
รักจริงแล้วไม่ได้ จะทอดจะทิ้ง
speed ความเร็ว
ให้เธอต้องมานั่งเสียใจหน้าตาไม่ดีแต่ฉันก็มีหัวใจหัวใจของฉันให้เธอไปจนในชีวิตตอนนี้มีเพียงแค่เธอเท่านั้นก็อย่าทิ้งความกัน ใจฉันปีปน
เฮ้ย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  ทำอะไรไหนค่ะ
ได้มาเจอกับเธอในวันที่ฉันไม่เหลืออะไร เธอจะรักได้ไหมในวันที่ฉันไม่มีอะไรเหลือเศรษฐกิจไม่ดีบ้านที่นั้นอยู่ลำบากข้าวยากมากแพงเงินทองไม่พอใช้มองกันที่ภายนอกแล้วมองกันที่ภายในโปรดมองกันที่ใจมองให้ถึงข้างใน ถึงหน้าตาไม่ดีแต่ฉันก็มีหัวใจ
หัวใจของฉันให้เธอ
ไปจนหมด
ในชีวิตตอนนี้มีเพียงแค่เธอเท่านั้นโปรดอย่าทิ้งว่างกันทำให้หัวใจฉันปลีปน
เสื้อไปเสื้อไป
ร่วมสนุกกันช่วงสุดท้ายแล้ว
เอาคิวตี้
ฉันเดินเข้ามาก็เพิ่งจะรู้ว่าเธอนั้นมองเธอนั้นมองเธอมองมองลองฉันตาเป็นมันฉันไม่ได้มากับใครฉันฉันมาคนเดียวฉันมาเอามันอ่ะอ่ะแค่อยากจะดึงให้ลืมคนที่ทิ้งไปก็ไม่ได้รวยเหมือนใคร
ก็ไม่ได้มีเหมือนใครหรอกแค่อยากจะบอกว่าคนที่ฉันนั้นมันต้องมีแค่รักจริงก็ไม่มีวันจะทอดจะทิ้ง ให้เธอต้องไปนั่งเสียใจหน้าตาไม่ดีแต่ก็ไม่มีหัวใจหัวใจของฉันให้เธอไปจนหมดและในชีวิตตอนนี้มีเพียงแค่เธอเท่านั้นก็อย่าทิ้งความกันทำให้หัวใจฉันปลีปน
เจ็บจริงเจ็บ
ได้มาเจอกับเธอในวันที่ฉันไม่เหลืออะไรเธอจะรักได้ไหมว่าวันที่ฉันไม่มีอะไรเหลือเศรษฐกิจไม่ดีบ้านพี่ก็อยู่ลำบากข้าวยากมากแพงเงินทองไม่พอใช้ทำมองกันที่ภายนอกและมองกันที่ภายในโปรดมองกันที่ใจมองให้ถึงข้างใน
หน้าตาไม่ดีแต่ฉันก็มีหัวใจ
หัวใจของฉัน
ให้เธอไปจน
ในชีวิตตอนนี้มีเพียงแค่เธอเท่านั้นโปรดอย่าทิ้งว่างกันเธอทำให้ใจฉันปีปวดวันทูที่ หน้าตาไม่ดีแต่ก็มีหัวใจหัวใจของฉันให้เธอไปจนหมดในชีวิตตอนนี้มีเพียงแค่เธอเท่านั้นโปรดอย่าทิ้งว่างกันเธอทำให้ใจฉันปีปวด
อ่ะเพลงต่อไปมาเลยจ้า
เมลอนจ้า
เมลอนไหน
เอ้ย
ตอนนี้มีแต่คิวรถ
โย โย โย
เมลอน
คนนี้ก็ที่ไม่หอยใหญ่ น่ารักสดใสแต่มีหัวใจแค่นิดเดียว
จะจะ
ออกที่ไหนก็เหมือนตัวแค่คนเดียวน่ารักแค่เดียวแต่เปิดเต็มเต็มแน่เชียว สักเพียงไปแล้วแต่ละแต่ละแต่แต่แต่บอกคนมีคนได้แฟนเลยรู้ต้องทำยังไง สาวก็หลายวันเด็กก็มาคุยไปเฮ้ยอีเมไปได้ไงอีเมมาเต้นอยู่แล้ว เมลอนอีเมลอนเมลอนเลย เมลอนอีเมลอนเมลอนเลย เมลอนอีเมลอนเมลอนเลย
เอ้ยจ้ะ
เมลอนอีเมลอนเมลอนเลย
อ่ะลอดเอวหน่อยเร็วผู้ชายเร็ว
มาจับเอวหน่อยเร็ว
อย่าไป
ๆโอ้ยอย่างนี้ก็ไม่รู้ที่ขวดกี่แก้วก็ไม่รู้เนี่ยเนี่ยมาจากไหน
ขอบคุณครับ
มองแล้วก็เลยต้องใจเพื่อนๆมากมายอีเมลหยุดได้ไหมไม่งั้นกูร่อนตามแล้ว
ว้าวว้าว
โอ้ยเมาแล้วก็คันหูอะไรกินอยู่ในรูเดี๋ยวเอาเราเพียวราดู
อย่าไปอย่าไปอย่าไป
ดีไหมเมื่อวานก็งอแงอกหักจนอยู่ไม่ไหวแล้วมันเป็นไปได้ไงวันนี้จะเอาผัวใหม่แล้ว
เมลอนอีเมลอนเมลอนเลย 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 เมลอนอีเมลอนเมลอนเลย
ต้องอย่างนี้สิวะได้ข่าวว่าคุณชอบหมา
คุณชอบหมาคุณชอบหมา
แล้วเมลอน
ไปเลยไปผม
เลยมาต้องเล่นโนไซอ่ะ
วันนี้
ไปเจอยีเมลอนในติ๊กต็อกอยากกดไลค์อ่ะอยากเจอเมลอนอีกทีนี้สักทีได้ไหมอ่ะโอ้ยจริงน้องหน่อย
เดี๋ยวทองน้อยไปเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเต้นแม่ไว้ก่อน
ซอยซอยห่างแล้วนั่นก็ซอยเสร็จแล้วแล้วก็ปล่อยเสร็จก็ปล่อยมีที่ไหนจับเมลอนมาซอยลอนอี
อีเมลอนเมลอนเลย
ไปไปไป
เมลอนอีเมลอนเมลอนเลย
สู้เขาสู้เขาสู้เขา
เมลอนอีเมลอนเมลอนเลย
เรียกแขกหน่อยเรียกแขก
เมลอนอีเมลอนเมลอนเลย
เม
เมลอนอีเมลอนเมลอนเลย
เรียกแขกหน่อย
เมลอนอีเมลอนเมลอนเลย เมลอนอีเมลอนเมลอนเลย
ยาวไปเลยเอ้า
เมลอนอีเมลอนเมลอนเลย
โอ้โห มาเขินเลยเนี่ย เอ้า ขยี้ใจ
เฮ้ยเฮ้ย
อ๋อยังยัง
เปียวเปียวอ่ะเปียว
อาคิวขึ้นมา
เอวขยี้ใจสาวแม่ห้างนางใหม่ ลูกติด
แจ๊บหัวเราะอยู่ข้างหลังอะ
ทรงก็ใส่เขินเขิน สวยเหลือเกินอยากใกล้ชิด แม่เจ้าสิมีลูกติดก็บ่ได้ผิดกับบุญใดๆ สวดทรงองเอวเบยบานอลังงานสร้างคักอีหลี
เอ้ยยะ
สนองวาสนาของอายแน่นาได้ไหมคนดี
จะต่ำอะไรขนาดนั้น
ที่มีบุญปนอชาตินี้ที่ได้บายสีของว รับนา
อ้าว ไปไปไป
หลงรักเธอเขาแล้วนะไม่ยอมไหน หัวใจพี่ดวงนี้ยินยอมให้เธอเป็นคนยึดครอง ถึงเธอเคยผ่านมือผู้ชายแม่สตรีมือสอง ขอพี่หน่อยน้องคิดเสียว่า
เอา
คิว
ดวงใจได้ก็รับรักพี่
วันนี้พรชัยเมืองสิงห์มา
แดกชัยเมืองสิงห์เข้าไปแล้ว
พี่จะขอสัญญาจะรักแก้วตาจนเทียบมาลาย
จินตลา
เธอเป็นคนสุดท้ายไม่มีลูกไม้หรอกนะคน
จินตลาจินตลา
อ่ะเต้นหน่อยเร็วมา ขายของหน่อยขายของเรียกแขกหน่อยเร็ว
ดื่มละห้าสิบบาทนะคะประมูลดื่มได้เลยนะคะชอบคนไหนประมูลดื่มได้เลยนะคะ
นี่มันขายดื่มแล้วนะ
เอ๊ะ เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะ
พร้อมไหม เอวมาเอวมา ไป
ที่หลงรักเธอเขาแล้วนะไม่รอดใจ หัวใจพี่ดวงนี้ยินยอมให้เธอเป็นคนยึดครอง ถึงเธอเคยผ่านมือผู้ชายแม่สตรีมือสอง ส่งขอพี่หน่อยน้องคิดเสียว่าเอาบุญ
บุญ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 
พี่หลงรักเธอเอาแล้วนะไม่ยอมใจ
น้ำแม่ยองลูกอี
เฮ้ยใช่
หัวใจพี่ดวงนี้ยินยอมให้เธอเป็นคนยึดครอง ถึงเธอเคยผ่านมือผู้ชายและสตรีมือสอง ส่งขอพี่หน่อยน้องคิดเสียว่าเอาบุญ
จินตลา
ดวงใจได้ผลลัพธ์หลักพี่ ได้ไหม พี่จะขอสัญญาจะรักแก้วตา จะเทียบมาลายให้เธอ เป็นคนสุดท้ายไม่มีลูกไม้หรอกนะคนเดียว เดี๋ยวเดี๋ยวเอกเป็นแม่ไม้ มาเป็นเมีย นะไม่ยอดยายี
เอาเพลงต่อไปมาเลย
มา
อ่ะน้องกอยครับจีหอย
อะไรผู้ชายเข้าแถวเลยเข้าแถวเลย
จีหอยแล้วจีหอยแล้ว
เร่งความเร็วเลย
คนละเพลง
ฮิฮิฮิ
โอเดเพื่อนเอ่ยคือเดิมเคยนั่นนั่นสั่งสรรค์กันครับว่าในเวลาว่างๆมาแอวห่วมกันบรรยากาศอยู่นะหลายคนมาทั้งเล่นลมเย็นๆได้พัดผ่านเราเด็ดๆอยู่บ้านของแถมทุ่งนาเราเรียกตามแคมน้ำแคมน้องพอมีของกินเป็นอาหารหอยปากกว้างนั่นแหละโอกาสมันเป็นโตมานกับคนเจ้าในนามันเป็นโตมานกับกับเข้าในลา
ขอบคุณแม่สี่ครับน้องกรยี่สิบห้าพวง หนึ่งพันห้าร้อย บาท
จับขึ้นมาใส่ตะกาเน็บหามาซอยกันปราบมากินหอยอัมปรีแล้วก็ยังแถมเป็นกับแก้มอย่างดีมันแซบอีหลีละหอยจีแก้มเรา ตะเวนคอยบ่ายฟ้าเป็นลายดอกซอนลำกลอนปอนแอวลำใส่แก้วดอกซอยเล่าน้อยนั่งนำทำหน้าที่ที่หอยและทะย้อยมาเยินลิ้นมาเสิร์ฟที่ที่มีหอยจีฮอนฮอนมาป้อนนั่งเคียงฟังสำเนียงเสียงเพลงบ้านนา มวนเทนาเฮฮาสุขสันต์
มาโม่ข้าวอะไรตรงนี้วะเนี่ย
หอยปากกว้างแถมเราเอากัน ทั้งแสบทั้งมันละซ้อยก้อยหอยจีทั้งแสบทั้งมันละก้อยซอยหอย จี
ไป
เรื่องสุราควรมินมาจักหน่อยตาเว้นคำคอยเฮาก็ถอยเลิกลามือหน้ามีโอกาสดีจึงมาบ่ลืมแก้วตาน้องคนดีจีหอย
ไอ้ก๊อฟสู้เขา สู้เขาสู้เขาสู้เขา ไอ้ก๊อฟสู้เขา เฮ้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  เฮ้ อ้นเล่นไปเลย
ตะเวนคอยบ่ายฟ้าเป็นลายดอกซอนลำกลอนปอนแอวลำใจแค้วดอกซอยสาวน้อยนั่งนำทำหน้าที่ที่หอยและทะย้อยมาเยินลิ้นเสิร์ฟที่ที่ที่หอยที่ฮอนฮอนมาปอนนั่งเคียงฟังสำเนียงเสียงเพลงบ้านนา มวนแท่นาเฮฮาสุขสันต์หอยปากกว้างแก้มเราเข้ากันทั้งแสบทั้งมันละซ้อยก้อยหอยจีทั้งแสบทั้งมันละซ้อยก้อยหอย จี
ยาวไปพี่น้องยาวไป
เรื่องสุราก็มินมาจักหน่อยตะเวนคำคอยเฮาก็ถอยเลิกลามือหน้ามีโอกาสดีจึง
โอ้โหเหี้ยเป็นท่าเต้นที่น่ารำคาญมาก
ไอ้เหี้ยกระเทยเมาแปด
มา บ่ลืมแก้วตาน้องคนดีจีหอยขอบคุณมามีด้วยนะคะ
ขอบคุณครับ
เอาตบมือหน่อยแล อ่ะขอบคุณมากนะครับขอบคุณท่านผู้ชมขอบคุณแม่แม่พี่พี่ทุกท่านนะครับขอบคุณกับข้าวอาหาร
อย่าเพิ่งลุกอย่าเพิ่งลุกนั่งเฉยๆก่อน
แม่พรุ่งนี้
อย่ารู้ดีก่อน
พรุ่งนี้อยากเล่นอยากดูเรื่องที่เครียดหรืออยากดูเรื่องขำ
เรื่องอะไรก็ได้เขาบอก
ขำขำโจ๊กมุกหมดยัง
โอ้ยเยอะเยอะ
ตอนนี้ผมเหลือมุกอยู่สามเม็ด
มุกตลกเหรอ
ครับ
เนี่ยเวลาไอ้
เอ้ยใจเย็นพี่ เอ้ยพี่ใหญ่กูใจเย็น
อ่ะขอบคุณนะครับขอบคุณเดี๋ยวพรุ่งนี้อ้น
ฮะ
แม่เขาบอกว่าพรุ่งนี้อยากดูเรื่องที่ขำวันนี้ว่าขำเอาแบบขำแบบ
เอาขำๆเลย
ขำแบบ
มามาเล่นเองมา
ไม่ใช่
อ๋อโอเค
เดี๋ยวผมสรรหาเรื่องมาให้พรุ่งนี้
อ่ะจัดให้
เดี๋ยวจะมีช่วง
พี่มีอยู่เรื่องหนึ่ง
อย่าเพิ่งลุก
เรื่องอะไร
มีอยู่เรื่องหนึ่ง
อย่าลุกนะ
เรื่องอะไรพี่
มันมี นางเอกแต่ชื่อจิ๋ม
เฮ้ย
เฮ้ย
ฮะ โอ้ยขยันพูดจังเลยตั้งแต่หัวค่ำมาเนี่ย
แล้วแล้วเสียงเสียงไม่แห้งแล้วด้วย
นี่ผมจะบอก ผมจะบอกท่านผู้ชมว่าวันนี้ตอนนี้ผมมีโปรแกรมอยู่หนึ่งอย่างนะครับ
อะไรครับ
ที่จะให้ศิลปินลิเกทุกคนเนี่ย จับฉลาก
โอ้โหความเหี้ยมาบังเกิดเดี๋ยวกู
อืม ว่าสมมติโจ๊กอ่ะอย่างอ้นเนี่ยเป็นโจ๊ก จับฉลากขึ้นมาสมมติจับได้เป็นตัวนางเอก
ครับ
ไอ้เหี้ย
อ้นก็ต้องเป็นนางเอก
แล้วถ้ากูเป็นนางโกงจะเหี้ยขนาดไหนเนี่ย
อย่างคิวคิวจับได้เป็นพระเอกคิวก็ต้องไปเป็นพระเอก
เรื่องส้นตีนเลยวะเนี่ย
ผมมีโปรแกรมอยู่นะครับว่าเดี๋ยวผมจะบอกอีกทีว่าอาจจะเป็น สิ้นเดือนนี้หรือจะเป็นกลางเดือนหน้านะครับแล้วก็
เอาเป็นวันเกิดน้องน้องน้องไอซ์ไหม
ก็ได้นะ
อ่าวันเกิดน้องไอซ์วันเกิดน้องไอซ์
แต่คือ สมมติพรุ่งนี้วันเกิดน้องไอซ์
อ่า
ผมจะจับฉลากคืนนี้ท่านผู้ชมอยู่เป็นพยานเลย
อ่า
ไม่มีไม่มีการในนี่เลยจับตรงเห็นเห็นแล้วก็ไลฟ์สดเห็นเห็นกันไปเลยให้ท่านผู้ชม
อ้าวถ้าเกิดกรเป็นโจ๊กอ่ะ
ก่อนก็ต้องเป็นโจ๊ก
เล่นเสร็จเล่นเสร็จแล้วย้ายแม่งไอ้เหี้ยอายเขาเชื่อกูเถอะกูไม่กล้าเดินไปตลาดแล้วถ้ากูเป็นนางโกง
อ้าวเหรอ เฮ้ย ศิลปินเรามีความสามารถทุกคน
เฮ้ย
ไม่ไอ้ใครยังไม่เท่าไหร่หรอก แล้วถ้าไอ้โอ๊ตเป็นนางเอกใครจะเที่ยว
กูก็คงไม่คิดว่าเป็นกูอะ
อ่ะมึงลองเนี่ยอ่ะอ่ะ
เฮ้ย
ใครจะเข้าคู่พระคู่นางอ่ะ
ไม่รู้
ดวงตาดวงใจ ควันหรือไทยสุด
โอ้โหเป็นไง
เห็นไหม
เฮ้ยสปีริตนักแสดงมีเยอะ
โอ๊ยพี่โอ๊ตนี่ปีนี้สิวขึ้นเล็บแล้วเหรอ
ปีนี้ปีนี้แย่
ไม่ใช่ไม่ใช่ถือว่าเขาเป็นสปิริต
นี่
อ่า
นักแสดงผมเต็มที่อยู่แล้ว
จะเป็นไงแล้วแต่ท่านผู้ชมคือมีสปิริตอย่างน้องกรเนี่ยถ้ากรจับได้เป็นสมมติจับได้เป็นนางโกง
อ่ะ
นางโจ๊กหรือเป็นตัวโจ๊กก็ต้องเป็นหมด
ต้องเป็นต้องเป็น
ผู้หญิงผู้ชายจับรวมสมมติคิวจับมาเป็นนางโจ๊กจับได้เป็นนางโจ๊กคือจับใหม่
เพราะว่าเข้าเข้า
จับเอ่อคือจับตำแหน่งตัวเองได้ปุ๊บต้องจับใหม่
จับใหม่ อย่างน้องเพชรที่รูปร่างสวยๆถ้าจับได้ เป็นนางเอกหรือนางโกงก็จับใหม่คือต้องเปลี่ยนบทบาทหมดเลย
ฮัลโหลพี่พี่พี่นพเอ่อพี่นพเอาเสื้อเพชรมาให้ผมหน่อย
อย่างน้องอ้นเนี่ยผมอยากให้น้องอ้นจับจับได้เป็นนางโกง
วันนั้นกูอยากนั่งตีระนาดอ่ะ
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ต้องเล่นคือต้องเล่นเลยทุกคนเล่นหมดอย่างพี่ออฟเนี่ยอ่ะดูดูรูปร่างแบบเนี้ยอ่ะถ้าเกิดจับได้เป็นโอ้
ได้ หน้ายาวเนี่ยหน้ายาวมะลางอนาถอ่ะ มันตัวอะไรได้
อันนี้ถ้าเป็นนางเอกอ่ะสุขหรือไทยยามดา
นี่
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวพี่
ไง
ไอ้นางเอกมึงออกมาจากแดนไหนเนี่ย
สภาพมันก็เทยเป็นมะเร็ง
แต่ไม่ต้องกลัวครับลิเกเราอ่ะง่ายเหมือนเอาสบู่มาถือมือ
เฮ้ยสบู่ถูหมู
กลับเลยครับเชื่อผม
ทำไมเนี่ยเขาส่งให้เล่นมึงก็ไม่เล่น
ผมพูดจาไม่ค่อยหยาบ
ฮะ
ถูกถูกแล้ว
เอาอีกแล้วปันเอาอีกแล้ว
ขอบคุณท่านผู้ชมครับขอบคุณ ทุกกำลังใจที่มอบ
ยังยังยัง
แม่แม่
นั่งก่อนนั่งก่อนนั่งก่อน
ยังไงผมต้องไปส่งแม่อยู่ดีแม่ผมให้แม่กลับหรอก แม่อะไรนะ
มีผักบุ้งกับ
ขอบคุณกุ้งนะครับวันนี้
แม่เอากุ้งมาให้เมื่อเย็นนี้
ใช่
ผมลองแล้วเมื่อเย็นเอาซ่อมแทงเลยแกลก
จะได้
เนื้อเหนียว
เฮ้ย
เจอเบ็ดเข้า
แม่
อาหารมาทำไมอะพี่
ไอ้นี่เรียกกระซิบมาให้พูดแต่แต่ให้พูดจริงนะ
มีอะไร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 
ไม่มีอะไร
ขอบคุณท่านผู้ชมนะครับขอบคุณความรักท่านผู้ชมแล้วก็เราจะหาท้องเรื่องที่สนุกสนุกให้กับท่านผู้ชมรับรองครับมีทั้งสนุกเศร้าขำและก็ต้องรู้เรื่องเราไม่สุกเอาเผากินแน่นอนนะครับขอบคุณความรักความเมตตาคำใดวาจาใดที่กล่าวออกไปไม่สุภาพผมขอน้อมรับแต่เพียงผู้เดียวสำหรับคืนนี้พอได้ล้ำพอได้เลิศพอได้ประเสริฐของท่าน
ครับผม นั่ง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 ก่อนนั่งก่อนเพลงยังไม่จบ
ราตรีสวัสดิ์สวัสดีครับ
ขอบคุณทุกท่านนะครับพรุ่งนี้อย่าลืมมาชมกันนะ
ครับผม
เรื่องสนุกสนุกมอบให้
สองทุ่มเป็นต้นไป
ยกมือขึ้นบายบายเป็นความหมายไหว้ลาก่อนลาก่อนลาก่อน
ขึ้นไป
ลาก่อนลา